สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 4 นะครับมหกรรมว่าวนานาชาติจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับอยากให้ทุกท่านนะครับเข้ามาร่วมชมงานกันนะครับ เพราะว่าปีนี้นะครับมีการแข่งขันชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย เป็นว่าวบินสูงที่ในมือผมอยู่นี้นะครับ ซึ่งเป็นว่าวภาคใต้ที่มี เขานิยมเล่นกันเยอะที่สุดนะครับมีถึง 1,500 ตัวเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มาจาก 14 จังหวัดภาคใต้และ 3 จังหวัดภาคอีสานนะครับที่จะเข้าร่วมกันนะครับแล้วก็จะมีครับในส่วนของ วิทยากรระดับประเทศนะครับ เช่นอาจารย์เลี่ยมจากจังหวัดสงขลานะครับ อาจารย์เตี้ยจากแม่กลองนะครับ แล้วก็บางอาแซดูเละนะครับ ซึ่งเป็นครูช่างหัตถศิลป์ปี 2559 อาจารย์เวียงตั้งรุ่นนะครับ เป็นครูช่างหัตถศิลป์ปี 2560 นะครับ ซึ่งจะมาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวงานนะครับ แล้วก็พบกับว่าวแฟนตาซีต่างๆนะครับ จากหลากหลายประเทศครับ เชิญชวนครับ
ครับผมตลอดระยะเวลาที่ มีความคิดจัดว่าวงานว่าวขึ้นมาเนี่ยอยากให้ ว่าวนานาชาติเนี่ยอยู่คู่จังหวัดสุราษฎร์ธานียังไงบ้างฮะแบบไหนแบบยั่งยืนยังไงอยากให้มีใครมาช่วยยังไงเชิญ
ครับเรียนเชิญท่าน
ก็ ผมเองจังหวัดนะก็นำเรียนว่าการจัดมหกรรมงานว่าวนานาชาติของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
เฉลิมพลนะ
ครั้งนี้ เราจัดมาเป็นครั้งที่ 4 นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 เราจัดที่ท่าชนะ เราจัดโดยภาคประชาชนล้วนๆนะครับ พอมาครั้งที่3นะครับเราก็ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้รับการสนับสนุนจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้รับการสนับสนุนจาก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็ครั้งนี้ก็เช่นกันนะครับ เครือข่ายของการจัดงานเนี่ยเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ด้วยความคาดหวังของชุมนุมว่าวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เราก็ คาดหวังว่า เราอยากจะให้งานประเพณีมหกรรมงานว่าวสุราษฎร์ธานีเนี่ยนะครับเกิดขึ้นเป็น ประจำอยู่ในปฏิทินของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็ขอนำเรียนกับพี่น้องประชาชนว่าการจัดงานครั้งนี้เนี่ย ข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นเมื่อครั้งที่ 3 ในเรื่องของการจราจร ต้องนำเรียนว่า ในครั้งที่แล้วเนี่ยผมก็ได้นำเสนอในที่ประชุมว่าให้องค์การบริหารส่วนตำบล กบแล้วก็ กลุ่มเครือข่ายในพื้นที่เนี่ยเตรียมพร้อมในเรื่องของการจราจรนะครับ แต่ด้วย งานนี้เกิดขึ้นครั้งแรกที่อำเภอไชยานะครับ พื้นที่ก็เข้าใจว่างานนี้คงจะไม่มีคนแต่ที่ไหนได้นะครับกลับกันนะครับว่า พื้นที่หาดในอำเภอเนี่ย ไม่มีพื้นที่ที่เป็นช่องว่างสำหรับพี่น้องประชาชนเลยนะครับ ซึ่งงานที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับว่าได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็ครั้งนี้ผมก็เชื่อว่ามหกรรมงานว่าวสุราษฎร์ธานีเนี่ยซึ่งขณะนี้ถ้าผมมองเป็นตัวเลขเนี่ย อันดับ 2 ของประเทศไทยนะครับอันดับหนึ่งเนี่ยเราต้องยกให้จังหวัดสตูลนะครับ แต่ก็เราก็ไต่ระดับเพื่อที่จะให้ เทียบ ชั้นกับจังหวัดสตูลได้นะครับ แล้วก็หวังว่างานประเพณีมหกรรมงานว่าวคงจะอยู่กับสุราษฎร์ธานีตลอดไปครับ
ค่ะถามคุณอาทรนิดนึงนะคะว่าคาดหวังอะไรกับงานนี้มากน้อยขนาดไหนคะ
ก็คาดว่าจะสร้างความสุขนะครับและก็สร้างเศรษฐกิจในชุมชนนะครับ ซึ่ง คาดว่านะครับตัวเลขประมาณการวันละ 10,000 คนนะครับ ใช้คนละ 100 บาทนะครับเป็นมหาศาลนะครับที่จะเข้าสู่ ชุมชน ชาวตำบลตะกรบแห่งนี้นะครับ ชาวอำเภอไชยาแห่งนี้